ผลไม้ที่มันมียาง มันก็มีหลายอย่างพวกมะม่วงอะไรก็มี คือผลไม้ไม่ต้องล้างก่อน ทุกครั้ง ล้างแล้วก็ปอกเปลือกถึงจะกินได้
แอปเปิลมันต้องปอกเปลือกไหมอะ
โดยปกติแล้วเปลือกแอปเปิลก็มีประโยชน์แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยลูกเห็นไหมแอปเปิลมันจะผิวสวยๆ
อืม
เขาเก็บมาเป็นปีแล้วบางครั้ง
หรอ
เขาจะเคลือบสารบางอย่างไว้เหมือนเคลือบแลกเกอร์เคลือบผิว ให้ผิวมันสวยอยู่ตลอด
โอ้ ลูกก็ว่าทำไมถึงมันแบบมันมีหลุมๆเหมือนมันมีอะไรเข้าไปกินอยู่ข้างในเลยอะ
เพราะฉะนั้นแอปเปิลเนี่ย เวลาเราซื้อมาทุกครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ปอกเปลือกเราต้องล้างน้ำหลายครั้งหรือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องปอกเปลือก เพราะว่าเขาเคลือบแลกเกอร์มา จะทำให้ผิวมันสวยอยู่ตลอดเวลาไง
แล้วเคลือบแล้วเลกเกอร์มันคืออะไร
แลกเกอร์มันก็เป็นสารเคมีอย่างหนึ่งที่ป้องกัน อะไรป้องกันแมงไม่ให้ไปตอมป้องกัน การเหี่ยวของผลไม้
โอ้
พวกแอปเปิลพวกพุทรา มันก็ส่วนใหญ่ก็จะเคลือบสาร กันผลไม้เน่าเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อมากินเนี่ยเราก็ต้องล้างให้สะอาด ที่สำคัญก็ต้องปอก
องุ่นไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกใช่ไหม
ใช่ องุ่นก็ไม่ได้เคลือบมา เพียงแต่ ล้างผ่านน้ำสะอาดสะอาดหลายๆครั้ง มันก็ทำให้มันสะอาดได้เหมือนกัน
ยิ่งสาหร่ายพวงองุ่นนะสาหร่ายพวงองุ่นที่มันแบบมันเป็น เส้นๆแล้วมันจะเป็นลูกกลมๆเล็กๆๆแล้วข้างในมันเป็นน้ำสีเขียวอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
มันเป็นเมือกๆแล้วมันต้องล้างแช่ไว้หนึ่งคืนเพราะมันเค็ม
อืม ใช่มันต้องล้างให้สะอาด
เพราะมันเป็นแบบมันเป็นน้ำเค็มอ่ะมันอยู่ในน้ำเค็ม
ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละของทุกอย่าง คือเรากินได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผลไม้อาหารการกินเนี่ย เราอย่ากินเยอะเกินไป กินเยอะเกินไปมันก็มีโทษ กินน้อยเกินไปร่างกายก็ได้รับสารอาหารไม่พอ
โอ้
ทำให้เราไม่แข็งแรง พอเข้าใจไหม
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเวลาตาสอนลูกลูกพยายามจำ แล้วก็ทำตาม เหมือนในโทรศัพท์นั่นแหละใน YouTube ใน TikTok ในอะไรก็เหมือนกัน
ใน YouTube มันก็มีหลอกๆมั่งอะ
ใช่มันมีหลอกๆเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ย เราก็ต้องใช้สมองในการดู ใช้ตาดูใช้สมองคิด ดูถึงหลักความเป็นจริงว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยมันเป็นจริงได้หรือเปล่า
อืม
มันหลอกเราหรือเปล่า
เพราะว่า ไอยาสีฟันนั้นมันไม่ใช่ส่วนผสมของสลามเลย
ถูกต้อง
อืม
บางครั้งเนี่ยเขาแฝงไปด้วยเครื่องของการโฆษณาบ้าง
อืม
ทำหลอกคนสนุกสนุกบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคเป็นคนดู เราก็ต้องเลือกในการดูว่า อะไรเป็นของที่ ทำจริงได้หรือทำจริงไม่ได้ อย่างเช่น คนที่เขาสอนที่มีประโยชน์ก็เยอะ เช่นของมิสเตอร์ DIY
อืม
ที่เอาของมาผลิตนู่นผลิตนี่รีไซเคิล
เอากระดาษมาทำเป็นแก้ว
อะไรประมาณนั้น
อืม
นั้นสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ แต่บางอย่างของเล่นที่ มองแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้อะ
ของเล่นที่มันทำยากๆ
และไม่น่าจะเป็นไปได้ตามหลักความเป็นจริง
ที่มันไม่ใช่ส่วนผสมของแบบของที่ทำของเล่นอะไรต่างๆอืม
ใช่แล้ว นั่นแหละคือสำคัญเพราะฉะนั้นเล่นโทรศัพท์นั้นตาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าต้องเล่นให้เกิดประโยชน์ เล่นด้วยความฉลาด แล้วก็การเล่นโทรศัพท์เนี่ยห้ามดูนานๆพักผ่อนบ้าง
ถ้าเกิดว่าลูกเบื่อๆลูกก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะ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 ขี้เล็บแบบเวลามันมีอะไรติดอยู่ในเล็บลูกก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะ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 
ใช่ใช่ ใช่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  นั่นแหละ สิ่งที่ทำ ทีนี้เวลาเรารู้สึกไม่สบายตัวแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอาบน้ำ อย่างที่ตาบอก ลูกเห็นว่าตาเป็นคนอาบน้ำบ่อย คนอาบน้ำบ่อยเนี่ยร่างกายจะสะอาด
แล้วหนึ่งวันตาอาบน้ำกี่ครั้ง
3 ครั้งเป็นอย่างน้อย
ตื่นมา6 โมงอาบน้ำ
อาบน้ำตอนเที่ยง
แล้ว ตอนเที่ยงอาบน้ำตอนกลางคืน
ก็ตอนเย็น ใช่
ทำไมถึงตอนเที่ยงต้องอาบ
มันป้องกันอากาศร้อนจัด
อ๋อ
พออาบน้ำเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นและร่างกายเราสะอาด เชื้อโรคก็จะไม่เข้าไปในร่างกายเราไง ลูกก็เหมือนกันเวลาร้อนๆมากๆเนี่ย นั่งให้ตัวเย็นแล้วก็ควรที่จะอาบน้ำ อาบน้ำในตอนกลางวันไม่จำเป็นต้องอาบนานๆ ไม่จำเป็นต้อง สระผมไม่จำเป็นต้องอะไรแล้วแต่ แต่กลางคืนเนี่ยไม่ควรสระผมเพราะจะทำให้เราเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ได้ เพราะว่าผมมันเปียก
แต่ตอนเช้าต้องสระ
แต่ตอนเช้าต้องสระผมตื่นมา เพื่อให้ร่างกายมันสะอาด นี่แหละ อย่างหนึ่งลูกห้ามลืมก็คือการนอนดึก เพราะว่าการนอนดึกนั้นทำให้ร่างกายไม่สามารถที่จะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเราได้ คือถ้าเรานอนดึกเกินเนี่ย ร่างกายมันก็ไม่ได้พักผ่อน มันก็ไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา
แล้วทำไมถึงตื่นเช้ามาคนอายุมากๆนะเหมือนตาทำไมถึงต้องกินกาแฟอ่ะ
กาแฟนั้นตาเป็นเครื่องดื่มที่ตาติดกาแฟไปแล้วกินแล้วมันสดชื่นเหมือนอย่างว่า
มันทำให้ตื่นแบบตาตื่นเลยเหรอหรือว่าจะทำให้หลับ
ทำให้ตื่น
ทำไมถึงกาแฟทำให้ตื่น
มันมีคาเฟอีน
คาเฟอีนคือ
คาเฟอีนคือสารชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในกาแฟ อยู่ในโค้กก็มีนะในโค้กก็มีคาเฟอีนต้นโคคาโคล่า จะมีคาเฟอีนอยู่ แต่เด็กๆไม่ควรกินกาแฟตื่นขึ้นมาโอวัลตินหรือกินนม แต่ก็นั่นแหละเหมือนอย่างที่ตาบอก กินได้ทุกอย่างแต่ไม่ควรกินเยอะจนเกินไป
ตาเคยกินเหล้าไหมเหล้าขาว
สมัยก่อนตาเคยกินแต่ตาเลิกกินมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
แต่ตอนเมื่อก่อนลูก5 ขวบลูกเคยกินนะพ่อลูกอยู่ที่บูเฮาที่ทำงานพ่อที่ทำงานเก่าพ่อ
อ่า อ่าอ่า
แล้วพ่อก็หลอกว่า เหล้าขาวแล้วมันเป็นน้ำเปล่าลูกก็เชื่อแล้วก็ไปดูดกินเลย
เออแล้วเป็นไงทีนี้
แล้วก็ว่าทำไมมันรสชาติแปลกๆวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่เหมือนน้ำเปล่าเลย
เออ
แต่ตอนนั้นพ่อไม่เห็นว่าลูกกินลูกเลยถามว่า พ่ออันนี้มันน้ำอะไรอ่ะทำไมมันไม่เหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะพ่อก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเหล้าขาว
<laughs> อ่ะคุยกันเสร็จ7 โมงกว่าแล้วเดี๋ยว ลูกไปอาบน้ำไป
อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำดีกว่านะ ร่างกายจะได้สดชื่นจะได้ตื่นไปค่อยสอนกันใหม่พรุ่งนี้